เจ้าหญิงเสด็จแล้ว
อ๋อ
งามจริงๆ
สวยงามจริงๆเจ้าหญิงคนนี้ ช่างงามอะไรเช่นนี้นะ
โอ้โหในที่สุดเจ้าก็มาอาลีนา มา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 วันนี้เพื่อที่จะได้เห็นเจ้าผู้ของนครรัฐทั้งหลายจึงมากันมากมายอย่างนี้เจ้าจะหาสามีที่ดีได้แน่นอน เป็นยังไงบ้างล่ะล้วนเป็นข่าวบดีที่มีรูปร่างสะโอสะอง
พระบิดาที่ท่านเชิญมาล้วนแต่เป็นคนที่ฐานะต่ำทั้งนั้นเลย
อ๋อ
ถ้าคนที่ไม่เหมาะสมกับข้าข้าว่าท่านน่ะไม่น่าเรียกพวกเขามาเลยเสียเวลาเปล่าๆ
นี่อาลีนาพูดจาให้ดีหน่อยสิลูก
สวัสดีเจ้าหญิงข้าเป็นพระราชาเกาเอะตาชื่อฟ้าหลันซื่อ
อ๋อประเทศเล็กๆแห่งนั้นใช่ไหมะ ข้าได้ยินว่าประเทศนั้นน่ะยากจนมากแต่นึกไม่ถึงพระราชาก็เหมือนกิ่งไม้แห้ง
ฮะแห้ง กิ่งไม้แห้ง
ข้าคือพระราชาฐานนามาจากฐานนาชื่อว่าฐานนาซานซื่อ
พระบิดาข้าเกิดมาเป็นคนสวยขนาดนี้ท่านได้ข้าแต่งกับถังเบียร์อย่างนั้นเหรอ
อ๋อถังเบียร์เหรอ ว้า เฮ้ยอะไรนะจะเสียมารยาทมากไป
โถเอ้ยถ้าทำให้เขาโกรธแล้วก็เขากลับก่อนก็ได้นะข้าไม่ว่าอะไรหรอก
เอ้ย
ข้าคือกษัตริย์ปู้ไหล
<laughs> เจ้าดูเหมือนม้าที่ใช้รากรถเลยนะ
เงย เงย
<laughs> เจ้าเหมือนสิงโตที่ดูน่ากลัว
เอ้ย
ที่ข้ารำคาญก็คือน้ำเต้าสีเขียว อ๋อมีสุนัขพันธุ์สิงโตที่สู้แพ้ปะปนเข้ามาด้วยนะ
โอ้อร่อยเนาะ
เออเดี๋ยวก่อนอะไรนะ
อ่าที่นี่มีคนที่ดูตลกมากคนหนึ่ง เครากระจุกนี้ของเจ้าทำไมถึงม้วนงอนขึ้นมาอย่างกับเคราแพะอย่างนั้นเลยล่ะ
เออ เออ
<laughs> เจ้าเป็นพระราชาเคราแพะใช่หรือไม่ฮะ
ครอแพะตลกจัง
เอ้ยอะไรนะเจ้าทำเกินไปแล้วนะ
น่าขำจริงๆ
เจ้าเอารูปร่างของคนอื่นมาชี้ขาดคนอื่นได้ยังไง เพียงแต่ฐานะของเขากับดินแดนใหญ่เล็กมาพิจารณาชี้ขาดใช่ไหมข้าไม่ยอมตามใจเจ้าเด็ดขาดมีแต่ท่าทางอวดดีหยิ่งยโสโอหัง เจ้าฟังนะคราวนี้คนที่ฐานะต่ำที่สุดที่มาเยี่ยมเยียนที่ปราสาทคนคนนั้นก็คือสามีของเจ้า ได้ยินไหม
ฮะ
เอาละตกลงตามนี้แล้วกัน
เออพระบิดา พระบิดารอเดี๋ยว
我是街头卖艺的音乐师。
อ๋อ ง่วงนอนจังเลยอ่ะ
歌，要不要一首快乐的歌？要不要一个愉快的梦？
อ๋ออ๋อเจ้าหญิง ให้ข้าร้องเพลงให้ท่านฟังเอาไหมฮะ
เฮ้ยทำไมสกปรกอย่างนี้นะ
ข้าเป็น
เฮ้ย
ฮะ
เออ
นักดนตรีคนนั้น
เออครับ
พระราชาเรียกเจ้านะ
อ่ะฮู้ขอบคุณเจ้ามากนะ
อ๋อหรือว่าพระบิดาคิดที่จะ พระบิดา
โอ้อาลีน่าเจ้ามาแล้ว
เออพระราชา ท่านจะให้อะไรข้าเป็นรางวัลอย่างนั้นเหรอพะยะค่ะ
อืมเสียงเพลงของเจ้านะข้าฟังแล้วรู้สึกพอใจข้าตัดสินใจยกลูกสาวข้าให้แต่งงานกับเจ้า
เออเออยกเจ้าหญิงให้เป็นรางวัลอย่างนั้นเหรอพะยะค่ะ
ข้าไม่ยอมนะใครอยากอยู่ร่วมกับชายสกปรกกันอะ
เจ้าหุบปากนะข้าบอกเจ้าตั้งแต่แรกแล้วคนที่ฐานะต่ำที่สุดที่มาถึงปราสาทนี้ก่อนก็คือสามีของเจ้า
เออไม่ได้นะพระบิดาพระบิดา
ฟังนะตอนนี้เจ้าเป็นเมียนักดนตรีคนนี้แล้วต่อไปข้าไม่อนุญาตให้เจ้าอยู่ในปราสาทตามสามีของเจ้าออกไปจากปราสาทเร็วเข้าจะไปไหนก็ได้
เออพระบิดา
ปวดหัวจริงๆเลย อยู่คนเดียวก็จะหาเลี้ยงตัวไม่รอดอยู่แล้วนั่นเนี่ย
นี่นักดนตรีจะไม่มีรถม้าบ้างหรือไง
ถ้าข้ามีของสิ่งนั้นก็ไม่ต้องทุกเรื่องกินเรื่องอยู่แล้วล่ะนะเจ้าน่ะรีบเดินเข้าเถอะนะ
รีบเดินอะไรกันน่ะเสียมารยาทจริงๆเลยเอาชุดใหม่ของข้าไปขายซะแล้วจ้างรถม้ามาหนึ่งคันก่อนที่รถม้าจะมาข้าจะไม่ไปแล้ว
เออเออเออนั่นน่ะนั่งไม่ได้หรอกนะ
แต่เอออย่านะจะสกปรกจะตายน่ะอย่าเข้ามา
อ๋ออ๋อ
เออเออ
เออ
โอ๊ยนักดนตรีรีบช่วยข้าเร็วเข้านักดนตรีเร็วเข้า
<laughs> ก็บอกแล้วไงว่าอย่านั่งก็ไม่เชื่อข้า
ว้าวสวยงามอะไรอย่างเงี้ยนี่นักดนตรี แล้วป่าที่นี่น่ะเป็นของใครกันเหรอ
ป่านี่เป็นของพระราชาเคราแพะ ถ้าเจ้ามีใจแต่งงานกับคนนั้นแล้วก็ป่าสวยงามแห่งนี้ก็จะเป็นของเจ้าทันทีเลยล่ะ
อ๋อจริงเหรอพระราชาเคราแพะคนนั้นน่ะเขามีป่าไม้ที่สวยงามอย่างนี้ด้วยเหรอ
ว้าว
นี่นักดนตรีนาข้าวสาลีที่กว้างขวางผืนนี้เป็นของใครกันน่ะ
นี่ก็เป็นของพระราชาเคราแพะ แล้วก็ปราสาทที่สวยงามอันนั้นด้วยนะ
ว้าวปราสาทที่สวยงามมากเลยนะ นี่นักดนตรีพวกเราจะไปที่ไหนกันเหรอ นี่นักดนตรี
ฮะ
เออเออ
เจ้าอย่าเอะอะนักได้ไหมฮะข้าไม่ใช่คนใช้ของเจ้านะตอนนี้ เจ้าเป็นเมียของข้ารู้หรือเปล่าฮะ
เออเออ
เจ้าดูนู่นนะนั่นน่ะบ้านของเรา
ฮะนั่นเรียกว่าบ้านเหรอ บ้านที่ทั้งทรุดโทรมแล้วก็สกปรกจะตายอย่างนั้นน่ะเขาต้องอยู่ที่นั่นเหรอไม่ใช่ใช่ไหม
ถูกต้อง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเจ้าไม่ใช่เจ้าหญิงอีกแล้วล่ะเร็วเข้า ที่เนี่ยเป็นบ้านของข้ากับเจ้าเข้าใจหรือยัง เข้าไปสิ
เอ้ย เอ้ย นี่นี่นี่คนรับใช้ล่ะคนรับใช้อยู่ที่ไหนอะ
<laughs> จะพูดคนรับใช้เหรอเจ้ากำลังฝันอะไรอยู่ฟังนะเริ่มจากเดี๋ยวนี้เจ้าทำอะไรต้องทำด้วยตัวเองทั้งหมดเอาละ รีบไปจุดไฟได้แล้วนะทำอะไรมากินกันก่อนเร็วเข้า
ให้ข้าทำเหรออย่าล้อเล่นเนี่ย
ถึงจะเป็นตอนกลางวันแต่ก็มีหมาป่าปรากฏตัวเป็นครั้งคราวนะถ้าเจ้าจะไปก็ตามใจก็แล้วกันนะ
เออ เอ้ย เมื่อกี้เจ้า บอกให้จุดไฟแล้วให้ทำของกินอีกแล้วอย่างเงี้ยต้องทำยังไงก็บอกข้ามาสิ
อะไรนะ เรื่องพวกนี้เราทำไม่เป็นเลยอย่างนั้นเหรอฮะ ได้งั้นจะดูให้ดีๆนะ อ๋อฮะ หมูยืนทำอะไรอยู่เล่าฮะก่อนที่อาหารจะสุกถือโอกาสสานตะกร้าไม้ไผ่กันก่อนเถอะนะ
ฮะ สานตะกร้าไม้ไผ่เหรอ ทำไมต้องสานของแบบนั้นด้วยล่ะฮะ
ข้าจะบอกให้นะสานตะกร้าไม้ไผ่จะเอาไปขายที่ในเมืองไงเล่าขายได้ก็จะได้มีเงิน เงินเหล่านั้นก็จะเอามาซื้ออาหารกินเข้าใจหรือยังล่ะไม่ทำงานก็ไม่มีเงินไม่มีข้าวกิน เอาละดูนะ
ฮะ เออ
ทำแบบนี้นะเอาละ ที่เหลือเจ้าสารต่อนะข้าจะเข้าไปในเมืองไปทำธุระสักหน่อยเจ้าสารให้มากหน่อยไม่อย่างนั้นก็ไม่มีอะไรกินกัน ได้ยินไหม
อ๋อ อ๋อ โอ๊ย โมโหจะตายแล้วนะที่แท้จะคิดว่าข้าเป็นอะไรกันแน่ฮะ
ฮะ อะไรนะเจ้าทำอะไรอ่ะ มัวแต่ยืนร้องไห้อยู่นั่นแหละฮะ ทำไมเจ้าถึงไม่สานตะกร้าไม้ไผ่สักใบหนึ่งเล่า ดูสิไฟก็ดับหมดเลย โถ่เอ้ยนี่ก็ยังต้มไม่สุกเลย เจ้านี่แย่จริงๆเลยนะ
ก็เรื่องพวกนี้เขาไม่เคยทำมาก่อนนี่นะ
ถ้าไม่ทำงานก็ไม่มีข้าวกินนะ
ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องกินกันแล้วล่ะเลิกกิน
ถ้าไม่กินก็ต้องตายนะสิ
จะให้ข้ามีชีวิตอยู่แบบนี้ข้ายอมตายซะดีกว่า
ถ้าเจ้าคิดอยากจะตายก็ไปซะ ข้าจะได้ยุ่งยากน้อยลงกว่านี้หน่อยนึง เอาละเลิกร้องได้แล้วละนะ เงินที่ขายชุดใหม่ได้เข้าไปซื้อเครื่องเคลือบดินเผาพรุ่งนี้จะลองไปขายที่ตลาดดูนะ นั่งขายเจ้าคงทำได้หรอกนะ
อะไรนะถ้าเข้าไปตลาดอย่างที่ว่าเขาต้องเจอกับคนในประเทศของพระบิดาถ้าเขาเห็นว่าข้านั่งขายของกับพื้นแบบนั้นน่ะต้องถูกเขาหัวเราะเยาะตายแน่นอนเลยเขาไม่ยอม
ถ้างั้นเจ้าอยู่บ้านสานตะกร้าไม้ไผ่กันแล้วกัน
เข้าไปตลาดก็ได้
มามามาของที่นี่ราคาถูกมากนะจ๊ะ
อืมอันนี้ขายยังไงจ๊ะเนี่ย
ไม่แพงค่ะไม่แพง
ดูน่ากินจังเลย
อืม
แม่ซื้อให้ข้าอันหนึ่งนะ
อืมอันนี้สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย
ขอบคุณขอบคุณครับ
เอาเลขเข้ามาจะเลขเข้ามา
อ๋อทางนี้เลยจ้า
ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย มา มาตั้งขายข้างๆข้านะ ที่นี่คนจะมากหน่อยสินค้าจะได้ขายดี
ใช่ทำตามนั้นเถอะมามาที่ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้มา
อ๋อ คนพวกนี้เนื้อตัวสกปรกแล้วก็เหม็นจะตายอยู่แล้วอ่ะทนไม่ไหว
มาเข้ามาสิ
พวกเจ้าไม่ต้องมายุ่งนะข้าจะขายที่ไหนก็เรื่องของข้า
เหรอ
มันเรื่องอะไรกันนะข้าทักทายดีออกเนี่ยกับทำท่าใหญ่โตใส่เฮ้อ
ทำไมขายไม่ได้สักอันเดียวเลยนะ เฮ้ย ข้าขายน่าจะแย่อยู่แล้ว ถ้าเจอคนรู้จักจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย
โอ้ที่นี่มีหญิงสาวน่ารักคนหนึ่ง ดีละข้าจะลองเข้าไปซื้อของกับเธอดูนี่ราคาเท่าไหร่อ่ะ
เออข้าไม่รู้
อ๋อ <laughs> ถ้างั้นข้าให้เจ้าเท่านี้พอหรือเปล่า
อ๋อ
เออเออไม่เหรอหรือว่าให้เจ้ามากอีกหน่อยก็ได้ เออ
เออขอบใจมากนะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงใจหรอก
อ๋อโถหญิงสาวคนนี้สวยมากเลย เออข้าจะซื้อจานเล็กใบนั้นน่ะ
เออ
เออตกลงงั้นข้าซื้อจากกันดอกไม้ที่แพงหน่อยก็แล้วกันนะ
เออได้ค่ะ
งั้นข้าซื้อจานใบใหญ่ใบนี้
อืม
อืม
แล้วนี่ราคาเท่าไหร่เนี่ย
อืมข้าจะซื้ออัน
มันก็ซื้ออันนี้
อ่าได้
นี้
ด้วยนะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
จังเลยนะ ซื้อมา
นี่จะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ตัง
ข้าก็จะซื้ออันนี้
ขอบคุณมากนะคะ
อืม อันนี้เขาเอานะ
เออข้าซื้ออันนี้นะ
ขอบคุณค่ะ ที่แท้ง่ายอย่างนี้นี่เองทุกคนคงอยากชื่นชมท่าทางสูงส่งของสาวงามอย่างข้าทุกคนก็เลยมารวมตัวกัน
อืม
อย่างเงี้ยก็ทำได้แน่นอนเลย <laughs> นักดนตรีคนนั้นน่ะต้องตกใจกลัวแน่ๆเลย
อ่ะขอข้าอัน
โอ้ข้าซื้ออันหนึ่ง
ขอ
หนึ่ง
ข้า
ข้าด้วย
นะยังซื้อ
อันหนึ่งนะ
นะ
ไม่ได้เลย
ข้าด้วยข้าด้วย
เออ
อ๋อ
ฮะ
หลีกทางด้วย
เด็กเรียกพวกเรา
อ๋อ
หลีกทาง โย โย โย
เสียหายหมดเลย
แย่จังเลยเนาะ
อะไรกันน่ะทำไมเป็นแบบนี้ ทำไมจะต้องทำแบบนี้นะ
ทำไมเจ้าโง่แบบนี้นะมีใครที่ไหนนั่งตรงหัวมุมตลาดแล้วขายของได้ถูกไม้เหยียบเสียหายไปก็สมควรแล้วล่ะเจ้านี่มันโง่จริงๆเลยนะนี่นี่
ข้าไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อยอ่ะคนผิดก็คือทหารคนนั้นต่างหาก
อย่าโยนความรับผิดชอบไปคนอื่นสิ ข้าถามเจ้าทำไมไม่นั่งขายที่เดียวกับคนอื่นทำไมเจ้าไม่ยอมนั่งร่วมขายกับคนอื่นล่ะฮะบอกข้ามาหน่อยสิ
ข้าไม่วางของกับคนพวกนั้นอ่ะเพราะมันสกปรกต่างหาก
เจ้าฟังนะคนอย่างพวกเราถ้าอยู่ตัวคนเดียวก็จะไปไม่รอดเจ้าจำใส่สมองเอาไว้ให้ดีนะเริ่มจากพรุ่งนี้เจ้าต้องไปทำงานที่ห้องครัวในวังนู่นเจ้าเข้าใจที่ข้าพูดใช่ไหมฮะ
ฮะวังเหรอ
ก็วังเจ้าชายเคราแพะยังไงเล่า ถ้าเจ้าทำตามคำสั่งพวกเขาดีๆแล้วก็ พวกเขาก็จะแบ่งอาหารที่เหลือให้กับเจ้าบ้าง
อาหารที่เหลืออะไรกันน่ะ
ถ้าไม่งั้นเจ้าทำอะไรได้มั่งล่ะฮะ
เออไปช่วยทางนู้นดีกว่านะจ๊ะ เอาละเอาละอันนี้ยกออกไปได้แล้วจ้ะ
อ๋อ
เฮ้ย เจ้าทำอะไรฮะถ้าเจ้าคิดอยากจะได้อาหารที่เหลือก็ตั้งใจทำงานให้ข้าเห็นสิ
ข้ารู้ว่างานนี้ลำบากมากแต่ว่าทุกคนก็ทำเหมือนกันหมดนะ เออเออเออ เป็นเป็นอะไรไปอ่ะ
เป็นอะไรฮะเป็นอะไรอดทนเอาไว้นะเอ้ยอดทนเอาไว้ อ๋อ เฮ้ย
ฮะ
เออรู้สึกตัวแล้วล่ะ
เจ้าไม่ต้องกังวลนะข้าว่าจะไปพักผ่อนสักครู่ดีกว่า
เรื่องหาบน้ำให้ข้าหาไปเองนะ
แต่ว่างานเบ็ดเตล็ดพวกนี้เป็นงานของข้านะ
ออกข้างนอกนะไม่มีแบ่งว่างานอะไรเบ็ดเตล็ดยกอาหารหรือพ่อครัวทุกคนล้วนทำเพื่อปากท้องคนก็เป็นแบบนี้แหละ
คนก็เป็นแบบนี้เหรอ
อ้าววันนี้ก็จะหาบน้ำเองเจ้ายังมีงานอื่นต้องทำอีกแยะนี่
อ๋อใช่แล้วล่ะงั้น ก็รบกวนพวกเจ้าด้วยนะ
เอาแย่แล้วข้าก็ไม่ว่างซะด้วย
เออเจ้าไปนั่งพักตรงนั้นก่อนกันแล้วกันนะ
เออแต่ว่า
ไม่เป็นไรหรอก
ขอบคุณขอบคุณพวกเจ้ามาก
เออ วันนี้ท่าทางเจ้าเจริญอาหารน่าดูเลยนะเจ้าหญิง
อืม ท้องข้าหิวเหลือเกินน่ะ แล้วข้าก็สมควรที่จะต้องกินให้มากหน่อยเพราะงานที่ห้องครัวข้าว่ามันลำบากมากเลยทีเดียว
จริงเหรอลำบากมากเลย ถ้าพูดแบบนี้พรุ่งนี้ก็จะลำบากมากกว่านี้อีกนะ
อ๋อ
เพราะว่าพรุ่งนี้จะมีพิธีแต่งงานของพระราชาเคราแพะละ
อ๋อ งานแต่งของพระราชาเคราแพะเหรอ อย่างนี้นี่เอง
อ๋อวันนี้เจ้าดูสดชื่นดีนี่พยายามเข้านะเพราะวันนี้ต้องทำงานหนักแน่ๆละ
อะค่ะ
นี่มาเช็ดระเบียงหน่อยระเบียงสกปรกหมดแล้ว
ค่ะ
อ๋อ อ่านี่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 
อืมมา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 
อ่าดื่ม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 
อืม จริงเหรอ
อืมใช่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  มีความหมายจริงๆเลยนะเอาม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 าอ่าดื่ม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 
อืม ใช่
ว้าว สวยงามจริงๆเลย
เจ้านี่สวยจริงๆเลย
แค่เปรียบกับพวกเขาข้ายังห่างไกลนัก ทั้งหมดเป็นเพราะข้าทำตัวเองทั้งนั้น <laughs> เจ้าเหมือนสิงโตที่อยู่น่ากลัวมากที่ข้ารำคาญที่สุดก็คือน้ำเต้าเขียว โธ่เอ้ยเคราของเจ้ากระจุกเนี้ยเหมือนกับเคราแพะเลยนะจริงด้วย <laughs> วันนี้ที่ข้ากลายเป็นแบบเนี้ยไม่ใช่ใครที่ไหนให้ร้ายข้าเพราะข้าทำตัวเองแท้ๆเลย แต่งานที่ทำตอนเนี้ยข้าก็สามารถมีชีวิตอยู่ได้แล้วล่ะ อ๋อ เจ้าก็ทำงานที่นี่เหรอ
ไม่วันนี้มีพิธีแต่งงาน
อ๋อที่แท้จะถูกเรียกให้มาแสดงในงานแต่งงานนี่เอง
ไม่วันนี้เป็นพิธีแต่งงานของข้า
อ๋อ
วันนี้เป็นพิธีแต่งงานของข้ากับอารีนานะ
ฮะ เจ้าก็คือ เคราแพะ
เพราะว่าตลอดเวลาข้าคิดจะแต่งงานกับเจ้าเป็นเจ้าสาวของข้าดังนั้นข้าก็เลยปลอมตัวเป็นแบบนี้ แล้วเรื่องนี้พ่อของเจ้าก็เห็นด้วยกับข้า คนที่ขี่ม้าเหยียบเครื่องเคลือบเสียหายที่ตลาดที่แท้ข้าปลอมตัวมาเองนั่นแหละ เพื่อให้เจ้าหายจากการท่าทีที่อวดดีหยิ่งยโสดังนั้นข้าจึงตั้งใจทำแบบนี้
ที่แท้เป็นอย่างนี้นี่เอง เขาไม่รู้เลยสักนิดเดียวที่แท้ข้า ยกโทษให้ข้าด้วยคนที่สมองตื้นเขินอย่างข้าไม่สมควรเป็นภรรยาของเจ้า
ไม่หรอกเพียงแต่เจ้าปรับตัวเองสมัย แค่นี้ก็พอแล้ว มาเทน่าทุกคนมาเพื่ออวยพรงานแต่งงานของพวกเรานะ
ขอแสดงความยินดีกับพวกท่านด้วยนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วย
ยินดีด้วยค่ะ
ด้วย
ยินดีด้วยนะ
เจ้ายินดีจะแต่งกับข้าไหมอาลีน่า
ข้ายินดี